SBAC Excellent from Home สวัสดีครับ นี่ถือเป็นการเปิด อี พี พิเศษของ SBAC Excellent เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องถ่ายทำกันที่บ้านของนักศึกษาที่ Excellent ประจำ อี พี นี้นั่นเอง และ อี พี นี้เรามาอยู่กับนักศึกษาสาขากราฟิกที่มีผลงานมากมายในหลายด้าน ติดตามได้ใน SBAC Excellent from Home อี พี นี้เลย
สวัสดีครับผมนายปรวินเจตนะฮะตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับชั้นปวสสองสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับผมผลงานที่โดดเด่นแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาก็คือ <laughs> พิธีกรรายการ SBAC จี้จุดนะฮะที่เพิ่งมีเมื่อต้นปีที่เอ้ยปีที่แล้วครับผมที่ผ่านมาแล้วก็มีเป็นเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์ของ SBAC Excellent Season สี่ ในช่วงลานปล่อยของครับผมแล้วก็เป็นทีมถ่ายภาพเอ้ยทีมถ่ายวิดีโอแล้วก็ตัดต่อครับผมแล้วก็มีออกไปแข่งบ้างหนังสั้นแอนิเมชันแล้วก็ช่วงนี้ก็รับงานฟรีแลนซ์ครับผม <laughs> เป็น graphic design ครับผมแล้วก็ออกแบบเรื่องของเอ่อ character แล้วก็งานต่างๆครับผมจ้างได้ครับผม
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ทำไมถึงเรียนสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกฮะ
ก็ตอนเข้ามาเรียนตอนปวชหนึ่งฮะผมก็ชอบวาดรูปมาก่อนตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็รู้ว่าที่นี่มันน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับการวาดรูปนะเพราะว่าชื่อสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็แค่รู้สึกว่ากราฟิกเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับการวาดรูปนี่แหละแล้วก็เป็นอยู่อย่างเดียวในชีวิตตอนนั้นครับ <laughs> ก็เลยเลือกเข้ามาแล้วก็เรียนตอนนั้นก็วาดรูปไปๆมาๆแต่ว่าตอนที่มาก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกเลยแบบว่าเหมือนมันปรับตัวไม่ได้อะไรต่างๆรู้สึกว่าแบบมันแบบทำไมมันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะแต่ว่าก็ปรับตัวมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าสาขานี้มันมีอะไรที่ที่อื่นไม่มีจริงๆครับผม
แล้วเริ่มมาทำเบื้องหลังได้ยังไงครับ
อ่าจนผ่านมาฮะช่วงปวชสองแล้วก็ปวชสามผมเหมือนมีโอกาสมากกว่าฮะในการที่จะออกไปแข่งแล้วก็ออกไปแบบว่ามีพื้นที่ในการแสดงผลงานทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆชวนออกไปแข่งตอนนั้นก็มีแอนิเมชันนะหลักๆแล้วก็มีแบบว่างานโปสเตอร์อะไรต่างๆที่ออกไปคือออกไปแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรต่างๆมาแบบเยอะมาแล้วเราก็เริ่มมีแบบว่ายังไงอะ เริ่มมีแบบเริ่มมีคนรู้จักเออเริ่มมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น <laughs> ใช่ก็แบบว่าเริ่มเห็นผลงานของเราใช่ครับผมผมติดไม่มองกล้องตลอดเลย <laughs> ใช่แล้วก็พอมาถึงปวชสามผมก็มีโอกาสที่ใหญ่มากก็คือทีมของผมตอนนั้นผมแบบว่าจะพลัดจะผลูได้ไปอยู่ทีม Media Excellence จนมีโอกาสทำ SBAC Excellence Season สี่ โดยทีมของผู้ผมนะฮะจะมีรูปขึ้นด้วยนะฮะสักที่หนึ่งนะครับ ฮะ ก็ SBAC Excellence Season สี่ ใช่ไหม มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมากๆ ก็คือตอนนั้นอ่ะ ผมแบบเหมือนแบบคือมันไม่มีคนนำ ผมก็เลยแบบว่า พอมันมีโอกาสคือผมก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ใช่ ผมก็เลยเริ่มใส่นู่นใส่นี่ใส่นู่นใส่นี่เข้ามา แล้วมันมาถึงจุดที่มันเริ่มมีการใส่อะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามาจากที่ปกติมีอยู่จากอันก่อนๆ อย่างเช่นช่วงหรือว่าเอฟเฟกต์ในการตัดต่อรวมไปถึงเสียงพากย์ผมก็เลยเลือกที่จะอัดเองเลย เพราะว่าผมอยากให้มันมีเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผมอยาก <laughs> ก็คือผมอยากทำอยากให้มันมีผมก็ทำเองเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ S แบบ Excellent Season ทรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน SBAC Excellence Season สาม แต่สำหรับปีนี้ SBAC Excellence Season สี่ มากับรูปแบบใหม่ อัพทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ก็คืออยาก เพราะว่าผมอยากทำเอง มันก็เลยแบบไม่มีความเหนื่อยเลย ทำ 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 ใช่ ครับผม
และเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในการทำงานแบบนี้
พอผ่านมา ปัญหาก็คือมันเยอะเกิน ใช่ เราทำโดยที่เราไม่รู้ลิมิตตัวเอง <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มเกินไป เพราะว่าเราอะไม่แบ่งงานให้ใครเลย เราอะทำเองคนเดียว มันเป็นสิ่งที่ผิด <laughs> ใช่ เพราะว่าผลที่ตามมาก็คือคนอื่นไม่ได้อะไรเลย ผมได้อยู่คนเดียว ใช่ ตอนผมก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแหละ ก็เลยต้องมีการแบ่งงานเกิดขึ้น คือไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นไม่ทำนะ แต่ว่าผมอะไม่ให้คนอื่นทำ คือผมงก ทีนี้พอเราเริ่มทำมาเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นว่าเราก็เริ่ม รู้อะไรหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้น เราเริ่มรู้วิธีการจัดการต่างๆ ตึ๊ดๆๆๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยรู้เลยคือการอยู่หน้ากล้องเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็เลยลองยัดตัวเองเข้าไปเป็นพิธีกรรายการ SBAC จี้จุด พอได้เป็นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมจะต้องเรียนรู้อีกเยอะมาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ SBAC จี้จุด รายการที่จะพาคุณไปจี้ให้ตรงจุดนะครับ ที่จะทำข่าวที่กำลังเป็นกระแส
เหตุการณ์ที่เลยเป็นที่นิยมในนี้มาพูดถึงกับคนในวิทยาลัย SBAC ของเราครับ
สุดท้ายอยากฝากอะไรกับคนที่อยากมาเรียนที่ SBAC บ้างครับ
สุดท้ายนะฮะ สุดท้าย สุดท้ายก็ ฝากไว้ด้วยฮะ เอ่อ SBAC SAPHANMAI นะฮะ ก็มีสาขาให้เลือกมากมาย ที่นี่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกละกันนะครับผมของใครที่กำลังเลือกเรียนระดับปวช แล้วก็ปวส ชอบสาขาไหนก็ลองมาศึกษาได้ฮะที่เพจแล้วก็เว็บไซต์ของทาง SBAC ครับผม
และนี่ก็คือ
ผมเองครับผม <laughs> สบายตัวเองครับผมก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะฮะ ของ SBAC Excellent From Home จะมีอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ก็ติดตามเราได้นะฮะ ที่เพจ SBAC SAPHANMAI แล้วก็ SBAC Excellent นะฮะ ก็จะมีผลงานต่างๆออกมามากมายจากฝีมือของเด็กนักศึกษาของ SBAC นั่นเอง ครับผม <laughs> ครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะฮะ ในช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผมก็อย่าลืมล้างมือแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับผมก็อยู่บ้านกันแล้วก็หาสิ่งที่ตัวเองชอบทำกันนะครับผมแล้วก็พัฒนาฝีมือกันต่อไปพร้อมที่จะเปิดเรียนมาแล้วก็เจอกันครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายที่กำลังผ่านวิกฤตนี้นะฮะแล้วก็จะผ่านไปด้วยกันครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ